ก็มีปรากฏการณ์บนท้องฟ้านะคะ วันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องรีบเล่าท่านผู้ฟังจะได้มาดูทันนะคะ
ครับ
ดาวอังคารใกล้โลกค่ะวันที่ 1 ธันวาคม ใกล้โลกมากที่สุดนี่คือห่างจากโลกประมาณ 81.5 ล้านกิโลเมตรนะท่านผู้ฟังจะเห็นปรากฏการณ์เป็นสีส้มแดงสว่างเด่นชัด หลังจากดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า เราก็จะเห็นดาวอังคารปรากฏสว่างมากเลยทางทิศตะวันออกนะคะ เป็นสีส้มแดง แล้วก็จะสว่างเด่นชัดอยู่บนท้องฟ้าทั้งคืนเลยจนถึงรุ่งเช้า
ครับ
ถ้าหากว่าชมผ่านกล้องโทรทัศน์ขนาด 10 นิ้วกำลังขยายตั้งแต่100 เท่าขึ้นไป เราจะเห็นรายละเอียดของพื้นผิวรวมถึงขั้วน้ำแข็งบนดาวอังคารอย่างชัดเจนเลยนะคะสดรเนี่ยเขาจัดกิจกรรมส่องพื้นผิวและขั้วน้ำแข็งของดาวเคราะห์แดง 4 แห่งนะคะ อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรที่แม่ริมนะคะแล้วก็หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบ ที่นครราชสีมาฉะเชิงเทราและสงขลา ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ หรือว่าชมถ่ายทอดสดที่ facebook.com naritpage ค่ะ